เช็คเฟิร์มแวร์ DJI MINI ห้า Pro นะครับ โดรนตัวใหม่ล่าสุดจากทาง DJI นะครับ เนี่ยครับ เปิดเครื่องโดรนนะครับ และรีโมทให้เปิดเหมือนกันเลยครับ สเต็ปเดียวกันกด หนึ่ง สั้น หนึ่ง ยาว ทั้งรีโมทแล้วก็ตัวเครื่อง เปิดตัวไหนก่อนก็ได้ครับ แต่เวลาปิดให้ปิดที่รีโมทก่อน แล้วค่อยไปปิดที่ตัวเครื่อง เพื่อเป็นการ save ความปลอดภัยของเราเองนะครับ เนี่ยครับ เช็คหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ไปที่จุด สาม จุด จิ้มทีนึงครับ เลื่อนหาคำว่าเกี่ยวกับหรือคำว่า about เพื่อที่เราจะตรวจสอบในส่วนของเฟิร์มแวร์ล่าสุด เฟิร์มแวร์ปัจจุบันที่จะทำการอัปเดตนะครับ เนี่ยครับ ตรวจการอัปเดตครับ จิ้มไปที่ เนี่ยครับ คำว่าตรวจการอัปเดตสีฟ้าได้เลย รอสักครู่นึงครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับหน้าจอก็จะขึ้นเตือนนะครับว่าเป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุด หรือในกรณีที่ยังไม่ถูกอัพเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ตัวระบบก็จะเซต อัตโนมัติ แล้วก็ทำการอัปเดตให้เรานะครับ รอเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จสิ้นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ และยังสามารถเช็คในส่วนของเวอร์ชันรุ่นต่างๆได้ด้วยครับ สำหรับท่านใดสนใจสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ DJI สิบสาม Store ได้ทุกสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์มหรือหน้าร้านนะครับผม หรือสาขาลาดปลาเค้าและราชพฤกษ์นะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมไปที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า หก ห้า นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ